บัดนี้ นะ พันธุมาเท่าจาต่อเลวตา ทำใจผู้ใจพาต่อลูกชายขยายล้อมเน ว่าเลวตาเอ้ยลูกลาทุกบ่มีเสียผ้าฟ้าเฮียนดีพอลีอยู่กะจริงแล้วทุกบ่มีเข้าอยู่ท้องแม่นอนลีอยู่บ่เป็น นะ กะเล่นเต้นไตไม่กะลอกไตตามโกนละมันกะเป็นคือคนเที่ยวแสวงหาเกียนละใส่พุงจนเต็มท้องกาดำตกถึงห้องละเมืองหงบ่อวดวงบ่ฟักไฟอยากเป็นห่วงห่วงกะคงสิบ่เยยยิ่งดูหน้าละเบิ่งกลาง เน สินสาตาพาคุณพันบ่เอาการเอางานข้าแต่เว้าว่าสิ้นน้อยคอยถ้ากินแกงน้องสร้างเขาผัดแยงว่าแย่งนี่ละโอ้ยเพิ่นว่าชีวิตนี้มีลมอยู่ละหายใจ นะอีกสักวันโอ้ยคงมีหวังกันบ่ตายละไว้เสียละบ่มีดินจางกะบ่มีฟ้าบ่มีสุมพอนาในสิได้ยังบ่ คำปากที่สอพอแม่นสิคุยอยู่ยังเมื่อบ่มีเว้าว่าซื้อตรง แน่ ขันมีดงต้องมีไม้มีขันไถต้องมีขาดมีนักปราชญ์ท่านผู้รู้อันคน หูกะจังยิน คุณผู้ดีคุณผู้ให้ไตคือกันลูกยาบนเมื่อเราเกิดมาจนโลกจงได้ปราบเปิ่มเพราะบุญสร้างนั้นแต่งมัน เนี่ยเลวตาเอ้ยท้องสีดีกะพ่อเบาเป็นเครื่องล้อว่าลงลอม เนี่ยถึงเราเป็นท้องปลอมก็ย่อมดีกว่าเบียนห้างชีวิตจนทนรับจ้างหาสตางค์ด้วยหยาดเหงื่อก็ยังดีกว่าเสือที่ถูกขังอยู่นั้นบ่เจอเนื้อละตอนไข่ เนี่ยไม่กะเอ้ยที่แสนยวงอยู่ในบุงบ่เกิดค่าไม่บ่มีราคา สิเทียมผ้าอีโปอันคุณนั้นบัดหมหนาว นเนี่ยลูกพ่อเอ้ยอันข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าผู้ใดว่าเป็นดินทราย หิวข้ายยามใดได้เพิ่งพากินแก่ ละบาปะแก่กับน้าหวยมันมีคุณคนละทามวนหมูแก้วนองามวนหมูมาเพิ่นเลี้ยงไว้ประสงค์ให้ถ้าเฮาหอน เนี่ยพ่อแม่เลี้ยงลูกเต้ากะหวังเพิงได้กินแห้ง หักปั้นแต่งเพียงปั้นตาได้ฝากผีและฝากไก่ เนี่ยตัดสินใจสนอลาเลวตาอย่าหัวสาเสียใจย้อนตะกุนตำท่านเศรษฐีเป็นคิดนำและมีคุณตั้งต่อเตอสิยอมสู้ว่าซอยฟื้นนะ ลูกที่ลื่นพ่อแม่เบาบ่ล้านเก้าเตือนเตียน นะการที่เฮา ทำดีแม่นอยู่ใส่บ่ตกดอยซอยครอบครัวเบิ่งดูลาอนาคตวาสนามันบ่แน่ละคงเที่ยงละลูกไปอยู่ในเมืองอาจได้ดีบอกบ่ได้แล้วเลวตาลูกแก้วกันไปแล้วอยู่บ่ได้จะงูโคง ว่าเต้าคืนนั่นละเด้อลูกหาม โอ้ น้อง